ตื่นแต่เช้ามาไฮ่มานาพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิมาสามข้าว กล้าหลกไว้ 4-5 มื้อแล้วค่ะ ฝนตกซุมื้อหลาย ยายบ่ได้มา เบิ่งบรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าบัดนี้ มาเบิ่งมัดกล้ายาย แบบยายหลกไว้พี่น้อง มันสิเป็นฮวงคามัดแล้ว <laughs> เบิ่งแน่จ้าพี่น้อง มัดกล้าข่อยหลกไว้เป็นอาทิตย์แล้วเด้นี่ ก็ว่าสิมาดำ ฝนก็มาตกเบิ่งนี่ล่ะ สิเป็นฮวงคามัดแล้วเด้นี่ โอ้ย พานางไปลงตมกันเด้อ <laughs> พี่น้องไปหาย่างเบิ่งหม่องใดมันว่างกันเด้อค่ะ หม่องใดมันว่างมันเปื่อยก็สิได้ดำเสริมดำซ่อมเนาะจ้าพี่น้อง เสียดายกล้าพุ้นน่ะ มีแต่กีบงามๆ นี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยหม่องจั่งซี้ หม่องจั่งซี้มันเปื่อยออก ดำได้อีกเป็นต้นสองต้น ยายย่างเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อย่างหาเบิ่งทั่วๆ ก่อน โอ้ย ตกหลุมตกร่องค่ะ คันแท้เพิ่นก็จะเหม็นมิน เบิ่งแหน่ ว่าสิให้น้องมาเสริม คันแท้ลงอยู่นี่ คันแท้หม่องเสาจวนนี่ ฟังแรงๆ ก็เฮ็ดบ่ทัน โอ้ย ไปเอามาก็เลยบ่ได้เฮ็ด ย้านเสาจวนมันโคน เพราะว่าเฮาล้อมมันทางนั้นฝั่งนั้นมันสิเป็นนาเพิ่นเนาะค่ะ นาอ่าว นี่เฮาก็อยากเฮ็ดอยู่ในเขตของเฮาลวดหนามเนาะค่ะ ก็เลยอยากเสริมคูออกมาว่าซั่น พอได้ย่างมันก็เลยเฮ็ดบ่แล้ว ฝนก็มาตกก่อน ก็สิเป็นจั่งซี้แหละ ย่างนำคันแท้ก็สิตกจุกตกจาก ย่างเบิ่งก่อนค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ นี่ นี่หม่องหนึ่งนี่ เห็นบ่ ห้วนลงขาดลง เฮาก็สิได้ย่างสามตายว่าล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามีกล้าอยู่เนาะค่ะ ปกติคันบ่มีก็บ่เป็นหยังดอก ปล่อยไปเรื่อยๆ บัดนี้ มันมีกล้าเฮาก็อยากย่างเบิ่ง ย่างสามย่างซ่อมไป ให้มันเต็มเนาะค่ะ นี่เบิ่งต้นหนึ่ง พุ้นน่ะ หลายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าภาพรวมแล้วก็งาม กำลังถอดหางไก่ กำลังถอดยอด นั่นน่ะ เห็นบ่นั่น เนี่ย จั่งซี้ จั่งซี้ เฮาก็ต้องซ่อมต้องสามพี่น้อง เดี๋ยวหาไปเอากล้ามาสามกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ซ้ำฝนบ่ทันริน มื้อนี้ฝนบ่ทันมาดอก มื้อนี้เป็นหูบลมๆ เป็นหูบอากาศดีๆ ค่ะ เดี๋ยวกล้ามาซ่อมก่อน ย่างเบิ่งแล้ว ดูพี่น้อง กล้าข่อยสิเป็นยอดเป็นฮวงคามัดแล้วนี่ จะว่าจักมื้อแล้ว สามให้มันแล้วก่อน ให้มันหมด เนี่ย ออกจ้างว่างนี่ โอ้ย โอ้ยใบอันนี้ก็ตกมาใส่เข่าได้นี่หักย้อนผู้ได้นี่ ว่าเป็นของดีได้ต้นสักนี่เนาะ อยู่ไก่ป้าเขาบ่ได้เด้นี่ น่าหักเหมือนเราเขาอ่ะ เห็นหญ้าก็ยำลง ปีกายนี่หญ้าหลายคักแถวนี่ ปีนี้สิปราบหญ้าคักๆเลย ว่าให้มันขึ้นมาได้เลย ว่าให้มันเงยหัวมาได้เลยเนี่ย เหยียบมันใส่ขี้ตมไปนี่ ดำไปแล้วก็นั่งเศร้าเมื่อยเสร็จแล้วพี่น้อง <laughs> เบิ้ง ก้าข่อยสองมัดย่างสองมัด บ่แม่นย่างเท่านี้เด้อค่ะอยุตากาก็มีหมดนี่ก็สิได้ไปเอา เบิ้งหน้าหน้าพุ่นน่ะ ก็ถือว่างามอยู่ดอกเฮาห่างจากดำเพราะว่ากาเฮามีมันเป็นหม่องว่างๆเบิ่งๆไป ที่เพิ่นดำมันเปื่อยมันหยังลงเฮาก็อดดำเสริมบ่ได้เนาะค่ะ นั่งเศร้าเมื่อยไป <laughs> ย่างขี้ตมซ้ำนี่ก็เศร้าพี่น้องจ๋า อ๋อฟ้าวดำก็เด้อพี่น้องเดี๋ยวฝนสิมาซ้ำฝนบ่ทันลิ้น ดำให้มันเหมิดกาแล้วก็สิไปหา แนวมาเตรียมมืออื่นเป็นมือเข้าพรรษาเนาะค่ะยายก็สิไปเข้าวัดเข้าว่าน้ำเพิ่น ลูกเต้าหยุดงานเนาะค่ะสวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะทุกคนที่ <laughs> สามเขา